สถานี Banpong สถานี Banpong รถสารมีความหลงจะขึ้นลงที่ Banpong ตรวจสอบสิ่งของทำร้ายของท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้เป็นเรียบร้อยนะครับรถจากเทียบชานชาลาที่หนึ่งครับรถ ธรรมดาครับวันที่ สองห้าสี่ นะครับต้นทาง หลังสวนตุ๊ไปทางสถานีธนบุรีครับ รถที่ สองห้าสี่ นะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางตาลภูมะเดื่อ ไปอยู่รถบ้านเจ้าบางสนามจันทร์สถานีนครปฐมในสถานีลำดับต่อไปครับ
เอ้ยบอกรถไฟมาเร็วๆ
ชุดชนเล่หลบล้มก่อน
ไปได้เลยบ้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นะ
เดี๋ยวเพื่อสะดุดล้ม
ไป
เราต้องคิดถึงเคสอันตรายไว้ด้วย เขาเรียกว่า what case
What gate
no no
What gate
what W R O อะไรวะ S E มั้ง
W H A T what
มันแปลว่าเคสที่ล้มเหลว นี่เรากำลังสอนภาษาผ่าน YouTube อยู่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวตัดเสียงออก
เสียงมันเข้าไปแล้วเลย
ฮะ ก็ตัดเสียงออกอีกไง ก็คือเสียงมาถ่าย
เออ